สัมผัสแรกนะครับที่เข้ามานั่งใน Prius คันนี้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่า รถเราไม่เก่าเลย ตัวเบาะดีไซน์มาดีนะครับ สไตล์แบบ bucket seat โอบตัวนิดๆนะครับ แล้วก็รูปทรงเบาะเนี่ยนั่งสบายไม่เมื่อยหลังเลยครับ วิ่งทางไกล โอ้โห พอกด kick down เข้าไปนี่ผมบอกได้เลยว่าพุ่งปรี๊ดครับรถ ตอบสนองดีมากครับ โอ้โห เงียบสนิทสมเป็นไฮบริดโตโยต้า สวัสดีครับ ผมเอก Trusty ชื่อนี้มีแต่รถดีๆมานำเสนอนะครับ พบกันอีกแล้วครับคลิปนี้ ที่จริงอ่ะมันเป็นรถโปรดของผมเลยนะเจ้าตัวเนี้ย มันเป็นรถที่ถึงจะเก่าปีแต่ก็ไม่เคยตกยุค ปัจจุบันนี้ก็ยังดูทันสมัยอยู่นะ วันนี้ผมมากับเจ้า Prius ครับ ปี สองพันสิบ จดทะเบียนปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก่อนอื่นเลยดีกว่าผมเล่าในส่วนของ story ของเขารถทุกคันจะมี story ครับ โดยเฉพาะคันนี้มี story ของเขานะครับ รถคันนี้ทาง Toyota เนี่ยนำเข้ามาขายโดยที่นำเข้าชิ้นส่วนทุกอย่างนะครับมาจากญี่ปุ่นแล้วก็มาประกอบในประเทศไทย ดังนั้นคุณภาพของสินค้าผมบอกได้เลยว่าสุดยอดแน่นอน ตัวนี้นะครับเป็นสเปคเดียวกับประเทศอังกฤษ ก็จะมีในส่วนของระบบภายในครับที่มีแตกต่างเดี๋ยวเราค่อยไปดูในในส่วนของ part ภายในกัน แต่ตอนนี้มาดูในส่วนของตัวด้านหน้าก่อนที่น่าสนใจนะครับ ไฟหน้าครับเป็นแบบ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับตัวนี้ถัดมานะครับที่เห็นเป็นบริเวณสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวฉีดน้ำทำความสะอาดไฟหน้าอ่านี่ครับ เพราะว่ามันเป็นสเปคเดียวกับที่เมืองนอก ดังนั้นเมืองนอกเนี่ยเขาจะมีพวกหิมะตกครับ ตัวนี้จะคอยฉีดทำความสะอาด ไฟหน้าทำให้หิมะเนี่ยหลุดออกจากโคมไฟหน้า แต่ก็สามารถใช้กับประเทศไทยได้ในกรณีเวลาเลอะโคลนนะครับ สามารถกดฉีดทำความสะอาดไฟหน้าได้ ด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็นดีไซน์ในส่วนของไฟตัดหมอกที่อยู่คู่กับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับ ด้านบนจะเป็นในส่วนของตัวสัญลักษณ์ Toyota และเป็นเอกลักษณ์ของไฮบริดทุกรุ่นของ Toyota ก็คือจะมีบริเวณวงแหวนสีฟ้าเนี่ยนะครับด้านในแสดงความเป็นตัวตนของไฮบริดครับอ่าตรงนี้ลืมไม่ได้เลยนะครับในส่วนของล้ออัลลอยครับตัวนี้จะเป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้ว แต่จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่ฝาครอบนะคันนี้ไม่ใช่ล้อกระทะนะแต่เป็นดีไซน์ในหลักแอโรไดนามิกของ Toyota เขาก็คือข้างในจะเป็นล้อแม็กครับและมีฝาครอบเพื่อลดการหมุนเวียนของอากาศทำให้รถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ถัดมาในส่วนของด้านบนนะครับจะมีสัญลักษณ์ไฮบริดให้เห็นชัดเจนครับแสดงความเป็นตัวตน ด้านบนนะครับเพิ่มเติมในส่วนของกระจกมองข้าง ซึ่งมีไฟเลี้ยวนะครับเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน ในส่วนของด้านมือจับครับ สังเกตได้นะครับว่าจะไม่มีในส่วนของตัวกุญแจไข แต่จะมีในส่วนของขีดสองขีดนี้ ตัวนี้ถ้าเรามีในส่วนของตัว smart key นะครับระยะห่างไม่เกิน ห้าสิบเซนติเมตรนะครับสามารถแตะ แล้วก็ทำการล็อกได้ ในกรณีจะเปิดประตูนะครับ เปิดประตูเพียงแค่เอามือสอดเข้าไป แต่เงื่อนไขนะครับ กุญแจต้องไม่ห่างจากประตู ห้าสิบเซนติเมตรสามารถเปิดได้เลยครับ เส้นสายของตัวรถนะครับ ตั้งแต่หัวจรดท้ายนะครับ ออกแบบมาตามหลัก Aerodynamic เพื่อลดสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานครับทำให้รถคันนี้มีความลู่ลมสูง และก็เกาะถนนได้ดีมากขึ้น ในส่วนของด้านท้ายครับ เพิ่มความทันสมัยด้วยไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แต่ยังไม่ได้เป็นเต็มระบบนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวที่เป็นไฟหลอดอยู่ และที่เป็นเสน่ห์ของรถ Prius นะครับ ก็คือในส่วนของความเป็นแฮชแบ็กของเขาครับ จะมีกระจก สองส่วนด้วยกัน นี่ เป็นการออกแบบที่ดูมีเสน่ห์และก็ไม่ตกยุคครับ ด้านท้ายของเขานะครับ สามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างมาก และยังสามารถเพิ่มที่เก็บสัมภาระโดยการกดปุ่มที่ตัวเบาะตรงนี้นะครับ เบาะจะเป็นการพับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวที่ มีสัมภาระเยอะ สัมผัสแรกนะครับที่เข้ามานั่งใน Prius คันนี้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่า รถเราไม่เก่าเลย นี่เป็นไงล่ะ ก็มาดูในส่วนของตัวภายในนะครับ ทั้งเบาะแล้วก็คอนโซลทุกอย่างอยู่ในสภาพดีนะครับ รถ สิบ ปีหน่อยๆอ่าสภาพดีมาก Prius ก็คือ Prius ครับ เข้ามาข้างในก็ยังให้ความรู้สึกถึงถึงถึงความล้ำสมัยของเขาในการดีไซน์นะครับ รถ สิบ กว่าปีดีไซน์เหมือนแบบว่าเข้ามานั่งในยานอวกาศเลย เริ่มต้นที่เรือนไมล์ก่อนดีกว่า บนๆเลย เรือนไมล์นะครับ ดูทันสมัยมากด้วยเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับ แสดงสถานะในส่วนของการทำงานของเครื่องยนต์ด้วย ตอนนี้รถจอดนิ่งนะครับ จะเห็นได้ว่าเครื่องยนต์ทำการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ เพื่อทำการขับเคลื่อนในการออกตัวนะครับ ทำให้รถคันนี้มันประหยัดพลังงานครับอ่าถัดมาในส่วนของหน้าผมเลย ด้านหน้าผมนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยครับ ออกแบบมาได้เหมือนการขับยานอวกาศมากเลย <laughs> สมัยนั้นผมชอบนะ ดีไซน์เขาดีมาก พร้อมฟังก์ชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Cruise Control นะครับ ตรงด้านล่างผมนะครับ ด้านบนจะเป็นในส่วนของตัวการปรับโหมดต่างๆนะครับ Display จะปรับอยู่ด้านหน้านะครับ จะเป็นการแสดงผลบนหน้าจอด้านนู้นนะครับ นี่แสดงสถานะการต่างๆ การทำงานของเครื่องยนต์ การขับขี่แบบประหยัดพลังงานครับ สถานะในการชาร์จไฟ อันนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยครับในการเดินทางของเรา นี่ สุดยอดครับสำหรับเทคโนโลยีในปี สองพันสิบ จะมีในส่วนของ เอช ยู ดี เอช ยู ดี ตรงนี้ก็คือถ้าเป็นตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าผู้ใช้นะครับขับในตอนเอ่อกลางคืนจะเห็นชัดมากเลย ก็คือเป็นตัว Heads Up Display ครับ ก็คือจะแสดงความเร็วของตัวรถนะครับ ยิงขึ้นกระจก ด้านขวาล่างนะครับ จะสังเกตได้นะครับ จะมีในส่วนของสวิตช์ที่เป็นรูปเหมือนเป็นกระสุนปืนนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือทำงานควบคู่กับไฟหน้า เวลาเราเปิดไฟหน้าเรากดปุ่มนี้จะมีก้านฉีดมาเพื่อทำความสะอาดไฟหน้าอ่าอันนี้ที่ผมพูดตอนนั้นด้านหน้ารถไปนะครับ ออกแบบมาดีครับดูทันสมัยมากเลย ในส่วนของคอนโซลกลางครับตรงนี้ก็ยังเป็นในส่วนของเครื่องเล่น Cd Mp สาม นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์มือถือได้นะ เพื่อโทรออกและรับสาย แต่ไม่สามารถเชื่อมต่อในส่วนของฟังก์ชันเพลงต่างๆ ในส่วนของด้านล่างนะครับแอร์นะครับถูกออกแบบมาเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ใช้งานง่ายครับ ถัดมาครับในส่วนของตัวด้านล่าง นี่จะมีโหมดขับขี่ถึง สาม โหมดนะครับ เริ่มจาก อี วี ก่อน อี วี เนี่ยเงื่อนไขก็คือแบตเตอรี่ต้องมี สี่ ขีดขึ้นไปครับ สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วนๆ ด้วยความเร็วไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถัดมานะครับในส่วนของ Eco ตัวนี้เหมาะกับการขับขี่ในเมืองครับ ช่วยประหยัดพลังงานได้ถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถัดมา Power Mode ครับ เวลาวิ่งต่างจังหวัดต้องการการตอบสนองที่เร้าใจนะครับ กด Power Mode ได้เลยครับ จะทำให้ความรู้สึกในการขับขี่จากเครื่องยนต์ พันแปดร้อย เนี่ยตอบสนองได้เหมือนเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เลย สุดยอดมากอันเนี้ยต้องลองต้องมาลองถึงจะรู้ครับ อันนี้ที่พลาดไม่ได้เลยครับ ความล้ำสมัยจนปัจจุบันก็ยังดูทันสมัยอยู่ในส่วนของเกียร์แบบจอยสติ๊ก อ่าตัวนี้จะมีในส่วนของตัว เราจะเรียกว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้าครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที แบบไฟฟ้า วิธีการใช้งานนะครับ ทุกครั้งที่เราโยกไปตามตำแหน่งต่างๆ ก็จะคืนกลับสู่ศูนย์กลางครับ เหมือนจอยสติ๊กครับ อ่า เข้าเกียร์ว่างเพียงกดค้างประมาณ หนึ่ง วินาที ก็จะเป็นการเข้าเกียร์ว่าง ในส่วนของตัวด้านล่างครับยังไม่หมด อันนี้มีเป็นชุดครับชุดใหญ่เลย ในส่วนของตัวด้านล่างนะครับ จะมีในส่วนของช่องเสียบ power outlet นะครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ และในส่วนของด้านขวานะ จะมีในส่วนของเบาะนี่ L กับ R ผมบอกได้เลยว่าประเทศไทยคงไม่ได้ใช้แน่นอน ตัวนี้เป็นระบบอุ่นเบาะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะทำความร้อนขึ้นมา เหมาะสำหรับเมืองหนาว อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ข้างต้นนะครับ ก็คือรถคันนี้เป็นสเปคเดียวกับที่เมืองนอก ดังนั้นฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยจะเป็นแบบยุโรปมาเลย ยาวมาครับในส่วนของตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลกลางก็ ผมว่าดีไซน์เขาดีนะผมชอบ มันดูแบบเป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็แบ่งแยกระหว่างผู้โดยสารกับผู้ขับได้ชัดเจน มีในส่วนของที่เก็บน้ำครับ อันนี้แล้วก็จะมีในส่วนของด้านข้างซ้ายขวาด้วยนะครับ เหลือเฟือเลยครับสำหรับโตโยต้าไม่ต้องห่วงทุกรุ่น เก็บน้ำได้เหลือเฟือ ช่องเก็บ ตรงกลางนะครับ เก็บตรงกลางเนี่ยค่อนข้างจะลึกเก็บของได้เยอะเลย แล้วก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันการเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นี่มีที่ power outlet ชาร์จอีก โอ้โห อำนวยความสะดวกสุดๆสำหรับ Prius คันนี้นะ ตัวเบาะดีไซน์มาดีนะครับ สไตล์แบบ bucket seat โอบตัวนิดๆนะครับ แล้วก็รูปทรงเบาะเนี่ยนั่งสบายไม่เมื่อยหลังเลยครับ วิ่งทางไกล เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่นั่งด้านหลังกันว่านั่งสบายขนาดไหน ตามผมมาครับ ด้านหลังนั่งสบายมากครับ ผมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับ ทั้ง legroom และก็ headroom นะครับ เหลือๆเลยนั่งสบายครับ บอกเลยว่านั่งทางไกลเนี่ย ไม่เมื่อยแน่นอน แล้วก็ไม่เมารถด้วย เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าครับ อันดับแรกเลยนะ ก่อนที่จะออกตัวขับนะครับ ผมบอกได้เลยว่าในปีนั้นนะ เซเลบต่างประเทศนะครับ ดังๆของสหรัฐอเมริกาหลายคนใช้ Prius ตัวนี้ทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นรถคันนี้มี story น่าใช้และน่าจับจองมากๆไปะเราไปลองขับกันดีกว่าไปครับ โอ้โห เงียบสนิทสมเป็นไฮบริดโตโยต้า โอ้โห พอกด kick down เข้าไปนี่ผมบอกได้เลยว่าพุ่งปรี๊ดครับรถ ตอบสนองดีมากครับ การทำงานนี้แบบว่าดีเลยอะระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์นะครับทำงานประสานกันได้ลงตัวมาก การตอบสนองดี กดเป็นมากดเป็นมาครับสำหรับคันนี้ การตอบสนองเนี่ย อย่างที่เขาโฆษณาเลยนะ ตอบสนองเร้าใจ สมแล้วเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อไฮบริดดีกว่าโตโยต้าเป็นเจ้าแรกๆที่ทำไฮบริดเลย แล้วตัวนี้นะ ที่ผมดูข้อมูลมาเป็นไฮบริด generation ที่ สาม ดังนั้นปัญหาจะถูกพัฒนามาค่อนข้างสมบูรณ์แล้วครับ และเพิ่มเติมนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้กลัวรถไฮบริดกัน ตอนนี้รถไฮบริดในประเทศไทยเนี่ยมีค่อนข้างเยอะแล้ว และที่สำคัญช่างที่มีฝีมือก็เยอะแล้ว ค่าซ่อมบำรุงรถคันนี้ไม่แพงนะครับ คุณไม่ต้องไปเสียเงินซ่อมเป็น เอ่อเขาเรียกว่าแบตไฮบริดทั้งลูก ซ่อมเป็นจุดๆครับ ค่าซ่อมหลักพัน จริงๆนะ ถ้าไม่เชื่อลองมาซื้อรถเราดูครับ แล้วผมจะแนะนำร้านดีๆให้ นี่จะบอกอะไรให้ แต่ก่อนคันนี้หนึ่งล้านสามแสนบาทนะ ตอนนี้เราขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ สามแสนเก้าหมื่น โอ้โห สุดๆ จะบอกให้ว่ารถคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ประหยัดน้ำมันเท่า อีโคคาร์ แต่ตอบสนองได้เหมือนเครื่องยนต์ สองพัน กับเจ้า Prius ตัวนี้ครับ พร้อมรับของสมนาคุณนะครับ จากทาง Trusty Auto Trade มูลค่า ห้าหมื่น บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเคลือบแก้วพ่นกันสนิม บัตรช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปี รับประกันเครื่องเกียร์กับทาง Trusty Auto Trade นะครับ และก็บริการสไลด์ส่งด้วยนะครับ และที่สำคัญลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ต้องการจะซื้อรถแต่ไม่สะดวกมาสามารถติดต่อฝ่ายขายของเราได้นะครับ เรายินดีวิดีโอคอลให้ท่านดูทุกจุดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ